กับกับ กับกับกุกับ ขี่ม้ากับกับขี่ม้ากับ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  ขั้นแขวยวนไหม ไปใส่กันนี่
เดี๋ยวพัดลมไม่นั่งหรอกเหลี่ยมกระเบื้อง
เยี่ยมก็เบิ่ง
ตั้งมานี่
ขั้นแขวเว้ย ขั้นแขวยวนเว้ย ขั้นแขวยวนเว้ย
ไม่ดี
ดีเอ้ยดีขอบคุณค่ะยาย ดีขอบคุณค่ะยาย
มันแห้งแล้วใช่ไหม
แห้งแล้ว ไม่ร่วงก็อาบน้ำเมื่อคืนก็ไม่อ้วง ไอโอไปทำอะไร โอก็ไปรอพี่ตัง โอมาดิโอมาดิ โอ้ จับแน่ก็ไม่ได้ หมอยยุงนะ
มันจะนอน
ไม่นอนเดี๋ยวก็ออกไปแล้วน่ะ เดี๋ยวก็ออกไปแล้วนี่ด้วย ไปนอนที่นี่ สวนใหญ่ใหญ่ไปนอนในห้องน้ำ มันร้อนมันนอนในห้องน้ำมันเย็นที่แบบ
มันก็ไม่ชื้น
มันจะชื้นไอ้อ้วนทำอะไร แค่นี้นะไปหาต่างไปพากันออกไปข้างนอกไป มาได้แม่
จะได้นอน
แม่จะได้นอน โอ้ก็สำรวจอยู่เลยป๊าป๊าล่ะ โอ้ก็สำรวจตรงนี้มันน่าฉี่ใส่แล้ว
ยาย
ใหญ่เยาใจได้บอกไว้
ตอนนี้เที่ยง10 นาทีชั่วโมง
เที่ยง10 นาทีอะ ไม่ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือ พี่ตังอยากออกข้างนอกแล้วนั่นพี่ตังไปนอน ห้องน้ำแล้วพี่ตังร้อน
จะออกแล้วเหรอ
ตังไปอยากนอนในห้องน้ำมาตังนอนนะ ดีแก ดีกันนั่นสบายใจเลยดีแกโอ้ยเห็นดีขึ้นเย็นเลยวะ ไอ้อ้วนไปฉี่ในห้องน้ำเปล่าแม่ ไปดูดิ แม่ไม่ฉี่ในห้องน้ำแน่ๆดิกนอนลงดีๆลูก เย็นแม่แล้วเว้ย แม่น่ะยังมันนอนตากพัดลมเย็นๆอยู่หรอป๊าป๊า เออเด้อถ้าน้องไม่มาก็ไปเรียกแต่น้องในคนนี้ นอนลงนอนลงเร็วๆอันดิกนอนลงลูกดิกนอนลง นอนลงดีๆอย่าเพ่นพ่าน พูดนะ พูดนะ บักอ้วนสำรวจคักเลยบักอ้วนนี่ <laughs> ไปกับแม่แล้วนน อากาศเย็นสบายแล้วนะดิกนะ ตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาแม่นะ พี่ตังมาลูก
ตั้งมาหนมลูก
ตังมาขนมเอาแม่นะแม่ขอมือค่ะ แม่ขอมือเอาไปเลยเอาไปดิ แม่ดีเก่งจังเอาขอมือครับ
เอามา
ขอมือครับ
เอาหนมแล้ว
กินไหมครับ
พี่ตั้งมาหนมลูก
ตังมาขนม ตังมาเอาลูก ตังกัน ตังกันก็อยากเข้ามานะตังยันอีวันนะนั่งลงค่ะ โอเค เก่งจัง แว่นนะมาหาพี่ตังจื้อๆแว่นนะฮักพี่ตัง รักกันรักกันเอ้ย รักกันจังเลยรักกันจังเลยนี่ ไม่ได้หาอะไรเนาะ
ขนมเด่นเข้าไปเหรอ
ขนมกระเด็นเข้าไปเหรอไหน เอาจริงด้วย โอ้ยขนมไม่ได้กระเด็น
แว่นแว่นมาหนมแว่น
แว่นมาขนม
แว่นอ่ะ
แว่นมาเอานี่แล้ว แว่นแว่น
มามากินขนมแว่นนี่
ตุ้ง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 
มาขนม
แค่ได้ยินเสียงกล่องขนมก็เดินเคลื่อนร่างอ้วนๆมาหาแล้วแค่นั้นเอง
มา เร็วเร็วเร็ว
เบิร์ดกระกาขนมมือนี่
โอ้
อ่ะ
นี่ไปนอน ไปนอน
มานอนดีๆลูก นอนลงดีๆ
ตั้งมาลูก
ตังมามาเอาตังพูดยากจังเลย
นั่งก็รับอ่ะ
อ่ะ เอาให้อันใหญ่ไปเลย
ต้อง
ให้อันใหญ่ให้เลย
ไปก่อน
ขอมือขอมือขอมือจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอาจุ๊บโอ้ยชื่นใจจริงๆเลยอ้วนเอ้ยเอาไป
มาพี่ตังมาเอาหนม
ขอมือครับผม อุ้ยแม่ก็ทำมือร่วงละเดี๋ยวขอ แม่มืออ่อน กินนะครับครับโอ้โห เอาไปดิ น่ารักจังเลย เอาอย่ากินแรงสิล่ะอ่ะพี่ตังแม่มาพี่ตังมาอยู่นี่พี่ตังนี่เข้าพวกเลย นะ อ่ะ ตังก็ไม่อยากเข้าไปใกล้พวกมันนะมันกินไว้แล้วที่นี่ตังกินน้ำว่าท่านนะมันก็สิแย่งของตังกับตังก็ฉลาดที่ได้แหม่
ไหนแม่หาพี่ตังไหม
แม่นะฮักพี่ตังที่สุดเลย แม่นะฮักพี่ตังที่สุดเลย วันนี้น่ารักจังเลย แม่นั่นมันย่อนย่อนลงมาได้ดี แว่นมันหย่อนลงมาตรงนี้ไม่เห็นเลยยาย
เป่าได้ละ
ไม่แว่นกับสิตาว่าค่อยเห็นหงกันได้ละยาย อะไรอะทางนั้นน่ะทำอะไรกัน ไม่เด็กมันเอาขนมเข้าห้องน้ำเยอะเหรอ ฮะอาดิก ไม่ โอ้ย นี่ใครจะมาหาป๊าป๊าดิกหักป๊าป๊าที่สุดเลย อ้าวแล้วก็ไม่นอนกันนะคนนี้ โอ้ก็จะนอนนี่เหรอป๊า โอ้ก็จะนอนตรงนี้เหรอมันเย็นสบายจริงๆเลยนะ นอนแล้วสิ้นเดือนมากพากันหาค่าฟืนค่าไฟมาจ่ายให้ยายเด้อเข้าใจว่าหาแม่น ไปหาค่าไฟมาจ่ายให้ยายด้วยเข้าใจไหมคะ ให้คิดว่าก็แหวนเนี่ยแหวนลูกนี้เลย
พี่ตังทำอะไร ตังอยากกินน้ำเอาน้ำ
ตังอยากกินน้ำไปเอาน้ำให้พี่ตังกินหน่อยค่ะ ไหนแว่นมาให้ดูสายตาดิมันเป็นยังไงสายตาสายตาผู้สาวใส่แว่น <laughs> ไม่ได้หาขนมอยู่แล้วโอ้ย กรุณาเคลื่อนร่างอ้วนๆของเธอไปนั่งเป่าพัดลมไป ดูสายตามันสิเฉียบคมขนาดเลย
อืม
หมาอีหยัง เดี๋ยวอ้วนถึงกับยุ้มหัวเอา ไม่อ้วนเนาะ เอาไม่ดีก็จะมา จุ๊บจุ๊บเป็นไรป๊าป๊าเอ้ย บังไว้ก็น่า
ต้มกี่ชั่วโมง
ก็ต้มกี่ชั่วโมง
ชั่วโมง
แม่ดิกมีความสุขจังเลยนะแม่ดิกเนี่ยเดินอ้อมบ้านอ้อมเรือนเลยน่ะ พูดนะพูดนะ ยางน้ำกลนแม่ขนาดเลยเพราะว่าแม่ถือกองขนม
พอแล้ว คง
โอ้ก็อิ่มเป็นแล้วล่ะป๊าป๊า
ที
โอ้ก็อิ่มเลยโอ้ก็ไม่อยากทำอะไรเลยแล้วโอ้ก็มีแต่กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็พุงย้วยแบบนี้ที่เห็นเลยนะ แว่นนี่ไม่ใช่อะแว่นนี่เฮ้ยแว่นนี่เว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 ้ยจะไปใช่อะแว่นนี่
ตังในห้องน้ำ ตังกินน้ำ
พี่ตังกินน้ำเหรอ ตังกินน้ำอยู่